กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการในความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้ผมก็จะมาเปิดกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมเก่ากลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือ ทักมาเลยนะครับ ใครอยากได้ผลอะไรก็ทักมาเลยนะครับ ทักมาให้ทันด้วยนะ ของรางวัลจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ โอเคครับ อย่าลืมมาทำกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม บายครับ